7 เรื่องเกี่ยวกับผีตายโหง ผีที่ใครก็ไม่อยากเจอ อันดับที่ 7 ตายโหงคือการตายแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ฆาตกรรม หรือจมน้ำ คนที่ตายแบบกระทันหัน ถูกเรียกว่าตายโหง อันดับที่ 6 ผีตายโหงมักแรงและเฮี้ยน เพราะตายแบบไม่รู้ตัว วิญญาณมักตกใจ โกรธ หรือไม่ยอมรับความตาย เลยวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน อันดับที่ 5 มักจะเฮี้ยนในจุดที่ตาย ไม่ว่าจะถนน รถ หรือบ้าน คนเชื่อว่า ผีตายโหงจะสิงอยู่ที่เดิม เพื่อรอความช่วยเหลือ หรือเพื่อระบายความโกรธ อันดับที่ 4 มักปรากฏตัวเพื่อขอส่วนบุญ หลายคนเชื่อว่าผีตายโหงมักแสดงตัวออกมา เพื่อเรียกร้องให้มีคนทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ อันดับที่ 3 ผีตายทั้งกลมยิ่งเหียนหนัก ถ้าผู้หญิงท้องเสียชีวิตแบบกระทันหัน จะเรียกว่าตายทั้งกลม และเชื่อกันว่าแรงที่สุดในบรรดาผีตายโหง อันดับที่ 2 มักจะฝันเห็นหรือรู้สึกก่อนเจอ คนที่เคยเจอผีตายโหง มักเล่าว่ามีลางแปลกๆ หรือฝันร้ายก่อนหน้า และอันดับที่ 1 ยังมีคนเห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ แม้จะเป็นยุคไหน ความเชื่อเรื่องผีตายโหงยังอยู่ และยังมีคนเล่าว่าเจอ ทั้งในบ้าน บนถนน หรือแม้แต่ในลิฟต์ และนี่คือ